เกลสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีคนดูก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพนมมือนะคะ
ไม่นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้น้องเกลจะมาทำอะไรคะ
สวัสดีตำรวจค่ะ
จะล้างจมูกค่ะ อ่ะคุณหม่อมมีให้อันนี้นะคะแล้วน้องเกลทำยังไงคะ เอา ตอนละเอาลูกเอาลูกบอลออกลูกอ่า
เอาลูกบอลออกดีๆเกลไม่จับลูกบอลค่ะ
แล้วก็เอาอันนี้เข้าไป
อ่ะใกล้
อ่าอ่ะทำยังไงคะ อ่ะเดี๋ยวมันมีช่วยนะคะ อ่ะ อ่ะ อ้าปากเราลองอา อา อา โอ้ยเก่งมากค่ะลูก น้ำเข้าปากไหมลูก
อย่าบ้าบ้ากัน
โอ้ยเก่งลูก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเลย
อ่ะไม่เห็นเจ็บเลยใช่ไหมคะอ่ะบอกเพื่อนๆว่าไม่เจ็บเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะอีกข้างหนึ่งนะคะ อ่ะก้มลงแล้วก็ร้อง อ่ะอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งเออมันไม่โดนหรอก อ่า อ่า โอ้ยขี้มูกออกมาอันใหญ่เลยเกล เดี๋ยวขอมามีอีกอีกอีกนิดนึงนะคะลูก อ่ะอ่ะร้องอีก อ่าร้องดังๆเลยลูกอ่า เก่งลูกถุยลงไป โอ้โห นี่เห็นขี้มูกไหม
ๆเสื้อเลอะเสื้อเลอะแล้วเสื้อเลอะแล้วเกล
เห็นขี้มูกไหม อ่ะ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 อีกอ่ะอีก อ่า อ่าไม่กินน้ำนะลูก อ่า เก่งมากเอามีขออีกข้างหนึ่งค่ะ มีขออีกข้างหนึ่งก้มลงไปนิดนึงอ่าด้วยอ่า โอเค ไม่กินน้ำลูก โอ้โห ดู ดูนะคะ มีอะไรออกมา ดู ขี้มูก เห็นไหม ขี้มูกเต็มเลย เกล เก่งมากค่ะ อะไรนะเกลบอกสิลูก อ๋อ บอกสิว่าเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เก่งมากค่ะ